อ้าวมีคนถามมาครับ ขอถามได้ไหมครับ
ครับ
และกลัวกรณีเพื่อไทยไปคืนดีกับภูมิใจไทยไหมครับโดยยกกระทรวงแบบโอ้โห
อืม
Triple A ให้มากกว่าเดิมเนี่ย กังวลไหม
ก็จะเป็นประเทศไทยที่หน้าตาเหมือนตอนคุณแพทองธารขึ้นมาใหม่ๆ แล้วก็อยู่ต่อไปอีกสองปี
อือฮึ
และผมก็คิดว่าเราทุกคนตอบกันได้ดีว่ามันนำประเทศไปสู่เส้นทางไหน
อืม
แล้วก็ต้องถามใจตัวเองว่าเราอยากให้มันเป็นแบบนั้นไหม
อืม
หรืออยากจะให้เดินหน้าไปสู่การคืนอำนาจให้ประชาชนสักที
อือฮึ
ผมเลือกการคืนอำนาจให้ประชาชน
อือฮึ
และต้องเป็นรัฐบาลที่เราสามารถทำให้เขาอยู่ในฐานะเสียงข้างน้อยที่ต้องยุบสภาให้ได้
อืม
ผมไม่เชื่อว่าภูมิใจไทยจะยอมโดนอภิปรายแล้วหลุด คุณอนุทินเป็นนายกแล้วก็หลุด พอโดนหนึ่งห้าหนึ่งหรืออภิปรายไม่ไว้วางใจคนแรกในประวัติศาสตร์ผมว่าเขาไม่กล้าหรอก
อืม
ณตอนนี้ไม่ใช่ว่าไว้ใจ
อืม
แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาต้องเดินหน้าไปสู่การที่ถูกถอดเนี่ยลองลองลองชั่งใจกันดูเพราะเป็นอาวุธเดียวที่เรามี
อือฮึ อือฮึ
เดี๋ยวกลายไปว่าผมไปบอกว่าไม่กล้าหรอกแล้วกลายแบบแน่ๆท็อปไว้ใจละสิ ไม่ใช่
อืม เดี๋ยวนี้พูดอะไรต้อง
ต้องระวังมาก
ต้อง
เออ
พูดอะไรต้องเก็บทุกคำเลยนะ
ต้องระวังมาก
เอาไม่ใช่อย่างนั้นนะเอาไม่ใช่อย่างนี้นะอ๋อ
เออ
คือ ผมไม่คิดว่ามีใครกล้าโดน
อืม
ดังนั้นคนที่จะโดนได้ต้องยอมเป็นเสียงข้างน้อยจริงๆ
อืม
แต่นั่นแหละก็ผมเนี่ยคิด scenario ไปถึงว่า เขาไม่ได้มีกระบวนการเพิ่มคนมาอยู่ในฝ่ายเขาให้มากขึ้น
อืม
เป็นพรรคอื่นที่มาอยู่ด้วยต่างหากที่ทำไม่ใช่ผมไม่คิดก็อาจจะอยู่พรรคสีเขียวก็ได้
นี่ไงมันมีการตั้งคำถามใช่ไหมว่าเออ ที โอ อาร์ เนี่ยลงไว้ก็จริงว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะต้องไม่หาคะแนนเสียงเพิ่มเพื่อเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากแล้วก็ต้องรักษาสภาวะรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพื่อนำไปสู่การยุบสภาภายในสี่เดือน แต่คำถามคือในทางปฏิบัตินี่มันก็ไปควบคุมเขาไม่ได้ใช่ไหม
ทั้งเพื่อไทยและภูมิใจไทยควบคุมไม่ได้หรอก
อ่ะข้อนี้มันไม่ได้ต่างกัน
ถูกต้องครับ
ข้อนี้ choice เนี้ยมันไม่ได้ต่างกันถ้าเกิดเลือกเป็นคุณชัยเกษมแล้วพรรคเพื่อไทยมีความรู้สึกว่า กูจะเซ็นสัญญานี้ก็จริง แต่กูจะไม่ทำตามจะเอามาเพิ่มไม่สนใจเว้ย ไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยหรือเพื่อไทยก็สามารถปฏิบัติการนี้ถ้าจะทำจริงๆก็ทำได้ไม่ต่างกัน
ใช่ครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นตัวเลขที่เห็นประกาศอย่างเป็นทางการว่าภูมิใจไทยเขามีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าแล้วถ้าเกิดเขาต้องหาให้เกินสองร้อยสี่สิบเจ็ด
อืม อืม
เขาก็ต้องหาอีกเก้าสิบ
อืม
หรือหนึ่งร้อย
อืม
อ่ะถ้าเขาต้องหาอีกหนึ่งร้อย
อืม
ผมว่าก็คงยากแต่ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้
อืม
โอ้แต่ถ้าเกิดมันมีงูร้อยตัวจริงๆอยู่ในสภานี่ไม่ใช่สภานี่สถานเสาวภา
เออ
<laughs> คนละอย่างแล้ว
เออ
ใช่
คนละอย่างแล้ว
คือถ้ามีงูร้อยตัวในสภาชุดที่ผมบอกโอ้โหเดินไปไหนนี่ต้องกำมะถันโรยอ่ะ
อืมอืมอืม
อืม
เอออันนี้อย่างแรกแล้วอย่างที่สองเนี่ย ภูมิใจไทยจะมีหน้าไป <laughs> บอกประชาชนยังไงโอ้ไม่ได้ตั้งใจดึงเขามาเองร้อยคนโอ้ ใครเชื่อบ้าง
มันไม่มีใครเชื่อหรอก มันก็ต้องรับผิดชอบทางการเมืองของตัวเองกันไปอ่ะ
อืม